สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ วันที่ 25 ครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนมาดู อ้อยที่เราได้ แต่งเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งแต่ง เมื่อตะกี้นี่ฮะ ก็ แต่งบริเวณโคนให้มันสะอาดแล้วก็เอาดินใส่โคนนะฮะ ช่วงเช้าก็ ผมก็จะมาแต่งสัก กอสองกอแค่นั้นนะฮะ ไม่ทำเยอะฮะ ทำงานทำให้สนุก ทำในช่วงที่แดดยังอ่อนๆอยู่ไม่ร้อน การทำงานจะได้รู้สึกไม่เหนื่อยไม่ทรมาน และจะทำให้เรารักงานนะฮะ แต่งเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ฮะ ก็ทำให้มัน สะอาดสะอาด เพื่อ ป้องกันไม่ให้หนูเข้ามาทำลายมากัดโคนต้นอ้อยนะฮะ มีอยู่3สิ่งที่เราไม่สามารถ เอาคืนมาได้นะฮะ เวลา โอกาส คำพูด 3สิ่งนี้เราไม่สามารถ เอาคืนมาได้นะ เมื่อมัน ผ่านไปแล้ว เวลา ก็เราก็อย่าปล่อยให้มัน สูญเปล่านะ ช่วงเช้าก็มาแต่งโคนอ้อย สัก 2-3 กอนะครับ ครับผม อันนี้ เสร็จแล้ว แค่นี้ไม่ต้องเยอะแยะ ก็ให้มันเวลาสักหน่อยนะ แล้วก็กอนี้ ค่อยๆทำนะฮะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยนะ นี่เป็นแปลงอ้อยที่ ไม่มีต้นทุนนะ เพราะว่าผม ทำทีละเล็กทีละน้อยนะ เป็นแปลงอ้อยที่ ไม่มีต้นทุนนะ มีก็ เป็นแค่ค่าน้ำมันนะ ในช่วงแรกๆ ค่าน้ำมันที่เรามาตัดหญ้าก่อน เพราะหญ้ามันจะ สูง มันก็จะสูงประมาณนี้ มันจะรกๆหน่อย เนี่ยก็เพราะมันเป็นหญ้าคา หญ้าคากับหญ้าอะไรไม่ผมไม่ เนี่ยตอนแรกเราก็ตัดหญ้านิดหน่อย มันก็เหนื่อยช่วงแรกงั้นนะ ช่วงตัดหญ้า แต่มันก็ ถ้าว่าเราไม่อยากให้เหนื่อยมาก เราก็อย่าตัดให้เยอะฮะ เอาน้ำมันเป็นเกณฑ์แล้วกัน น้ำมันสักครึ่งลิตร เราตัดหมดน้ำมันแล้วก็หยุดเลย แล้วการปลูกก็เช่นกัน การทำอะไรเหนื่อยๆเราต้องตั้งเป้าไว้เล็กๆนะ แรกปลูกก็เช่นกัน เราตั้งเป้าไว้สักวันละ ไม่เกิน3กอนะ ปลูก อันนี้ต้นทุนน้อยมากนะ ไม่ใช่น้อยไม่มีเพราะเราใช้แรงของตัวเอง อันนี้ผมเริ่มปลูก พอปีใหม่ปุ๊บก็เริ่มเลยมกรานะ66ครับผมเนี่ย ตอนนี้ก็ ปริมาณ จำนวนกอก็180กว่านะฮะ180กว่าแล้ว แล้วก็อ้อยนี้ เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ มันจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ อ้อยนี่จะโตไม่เท่ากันนะฮะ เพราะว่าเรา เนี่ยดู มัน มีหลาย อายุมันไม่เท่ากันนะ มันมีโตไม่เท่ากัน อ้อยนี้ เนี่ยที่ว่าอันนี้ แบบที่เราเพาะไว้ในถุงดำนะอันนี้ปลูกง่ายเพื่อนๆถ้าว่า ใครที่ว่าจะเริ่มปลูกอ้อยนะผมขอแนะนำนะ ผมแนะนำให้ เพาะไว้ในถุงดำแล้วก็ค่อยนำมาปลูกนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า มันจะได้ผลผลิตน้อยไม่น้อยนะ ถ้าเพื่อนๆใช้อ้อย สายพันธุ์ สุพรรณบุรี50นะครับผม มันจะแตกกอดีมากเลยสุพรรณบุรี50นะ เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ต้นที่ว่าเรา ถุงดำที่เรา เพาะไว้ไอ้ปลูกไว้ในรุ่นแรกๆนะฮะ อันนี้แบบวางท่อนพันธุ์นะอันนี้ผมวาง8ท่อนพันธุ์นะอันนี้ยังไม่ได้แต่งโคนนะอันนี้ ไม่ต้องรีบนะถ้าว่าอ้อยอายุนี้ มันก็ กอนี้น่าจะ3 เดือนได้แล้วแหละ ค่อยๆไล่ทำมานะปล่อยไปก่อนไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไร นี่มันแตกกอเยอะนะ อันนี้ผมเพาะไว้ในถุงดำแล้วก็เอามาลงเนี่ยผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะ ให้ปลูกแบบนี้ ปลูกแบบถุงดำ มันดูแลง่ายกว่าแล้วก็ ผมว่ามันดูแลง่ายนะแล้วก็ มันดูปลูกแล้วมันจะดูแข็งแรงเพราะเราปลูกมาจากส่วนลึกนะเราวางถุงดำไปก็ขุดไปก็จมถุงดำเลยแล้วก็ท่อนพันธุ์เนี่ยตอนวางเราวางตอนแรกที่เพาะก็มันจะอยู่กลางๆถุงดำอยู่แล้วนะ เงามันเลยพอเราขุดมาปลูกแปลงอีกทีมันก็ขุดลึกไปอีกก็วางถุงดำมิดนะแล้วก็ กบโคนทีนี้มันทำให้อ้อยมันอยู่ส่วนลึกของดินเวลามัน แทงหน่อใหม่มามันก็จะแทงมาจากส่วนลึกนะมันทำให้ ลำต้นแข็งแรงนะ เนี่ยอันนี้ก็ปลูกไปถึงถนนนู้นแล้วนะ เราก็ค่อยๆทำนะ ถ้าว่าเราค่อยๆทำทีเล็กทีน้อยมันก็ ใช้ มันก็จะไม่มันจะไม่มีต้นทุนนะถ้าว่าเรา ทำทีเยอะหนึ่งเราต้องเตรียมพื้นที่แล้วก็อาจจะต้องมี การไถการอะไรก็อันนั้นค่าใช้จ่ายแรกก็คือค่ารถไถนะ แล้วก็อาจจะมีค่าอะไรอีกที่เขาทำกันอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมี โรง ค่าปุ๋ยใช่ไหมค่าปุ๋ยรองก้นหลุมรองอะไร อันนั้นสอง แล้วก็มีค่าแรงงานอีกไหมถ้าปลูกเยอะๆก็จ้างคนมาอีก อันนั้นสาม ค่านู้นค่านี้ แต่ถ้าเรา ทำทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ ไม่มีค่าอะไรฮะเราปลูกไว้แล้วก็การ ดูแลก็ค่อยๆดูแลไป ก็ย่อยงานใหญ่ให้ ทำแบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานเล็กนะฮะ เดี๋ยวมันก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนผม แต่ง เหมือนผม แต่งกอก็เนี่ย ผมก็แต่งวันละ1 กอ 2 กอ ตอนนี้มันก็ ถ้าเราทำทุกวันตอนนี้มันก็จะหมดแล้วรุ่นเนี่ยผมแต่งใกล้จะหมดแล้ว ไอ้ชุดแรกๆที่มันโตแล้วที่มัน ย่างป้องแล้วเนี่ยผมก็แต่งก็จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีก สองกอไม่ได้แต่ง ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้แสงแดดมาแล้วก็หยุดเลยเนี่ยมีกอนี้ กอนี้ไม่แต่งที3 กอกอนู้นด้วย อันนี้ก็ค่อยทำพรุ่งนี้ และอีกอย่างที่ผมอยากแนะนำนะ ถ้าว่าเพื่อนๆจะปลูก ผมแนะนำให้ปลูกแบบห่างๆนะเพราะว่ามันดูแลง่ายฮะเนี่ยผมจะห่างเลยเห็นไหม มันดูแลง่ายตอนไหนตอนที่เวลาเรา เข้ามาตัดหญ้า เข้ามาแต่งโคนเข้ามาสางใบไอ้พวกเนี้ยมันจะทำง่าย แล้วมันทำให้เรา ดูแลง่ายก็ มันก็จะทำให้ดูสวยงามนะ แต่ไม่ว่ากันสำหรับเพื่อนที่มีพื้นที่น้อยก็เพื่อนๆจะปลูกแบบ ไหนก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าผมเคยปลูกแบบ เม็ดครึ่ง2 เม็ดน่ะ อีกแปลงหนึ่ง พอผ่านไปทีนี้ดูแลยากพอดูแลยากปุ๊บทีนี้ผมไม่ค่อยใส่ใจมันหนูกัดหมดนะ เสียหาย ทั้งแปลง เพราะว่าเวลาเราเข้ามาทำปุ๊บเนี่ย พอมันทำยากเราก็ เบื่อมันเหนื่อยมันทำให้เหนื่อยใจเหนื่อยกายทำงานลำบาก มันทำให้รู้สึกอึดอัดผมทิ้งเลยผมไม่ทนกับอะไรอ่ะผมเป็นคนประเภทนี้ ไม่ทนกับไม่ทำแล้วเนี่ยแล้วก็มาปลูกใหม่เลยห่างเลยทีนี้ พอปลูกห่างปุ๊บผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนไป อยากจะพอปลูกปุ๊บห่างปุ๊บดูแลง่ายทำงานง่าย ทำให้ผม รู้สึก รักงานแล้วก็ ทำได้ทุกวันไม่เหนื่อย แล้วก็รู้สึกมีความสุขขึ้นกับการได้มาดูแล ต้นอ้อย การได้ดูแลอะไรนี่มันจะเป็นความสุขนะไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ มันก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะการดูแลเนี่ย การได้ดูแลอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ไว้ นั่งดื่มกาแฟแล้วก็ดูแปลงอ้อยของเราไปมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือประจำเป็นอาวุธประจำกายของเรานะที่ ก็ใช้สิ่งนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นแต่งกอ แรกปลูกก็เนี่ยใช้เนี้ย อันนี้หาซื้อไม่ได้อันนี้ผม ผลิตขึ้นเองนะอันนี้ มีอันเดียวในโลกนะ มันใช้งานดีฮะ อันนี้ผม ซื้อขวานมาเมื่อก่อนมันจะเป็นด้ามแบบ ด้ามเหล็กนะ120 บาทรู้สึกว่าซื้อมันตอนนั้นนานมากแล้ว แล้วไอ้ด้าม อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านของเก่านะฮะ20 บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดใน อาวุธของผมก็ตกแล้วก็140 บาทนะแล้วก็มาเชื่อมเอง อีกด้านนี้จะเป็นปลายแหลมนะ ไว้เวลาเราปักมัน เห็นไหมฮะ ง่าย อยากได้ดังใจต้องทำเอาเองนะอย่าทนอยู่กับเครื่องมือที่ว่าเรารู้สึกว่ามัน ไม่มี ใช้งานแล้วมันใช้ไม่ดีอะไรอย่างนี้เราเปลี่ยนเลยฮะ เปลี่ยนเลยหรือไม่ก็ปรับปรุงก่อนมันจะทำให้งานมันดีนะทำงานไม่เหนื่อยมากนะ เหมือนเราจะไปตัดไม้แบบนี้ ก็ต้องใช้ขวานที่ดีนะเหมือนผมแบบนี้ถ้าว่าให้ตัดไม้ ก็ต้องรับขวานรับอะไรให้มันคมก่อนนะ อย่าทนอยู่กับเครื่องมือไม่ดีฮะ งานก็ ไม่เดินนะถ้าเครื่องมือไม่ดี คุยกันเรื่องอ้อยต่อนะ คุยเรื่องระยะห่างแล้วนะการดูแลง่ายใช่ ปลูกอ้อยนี่มันก็มีอ้อยนี่ มันจะทำให้เรา คลั่งไคล้ได้เหมือนกันนะถ้าเราปลูกไประยะหนึ่งและถ้าเราศึกษาไปด้วยนะ เพราะว่าอ้อยนี่มันมีอ้อยคั้นน้ำเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์มากเลย ทีนี้คนเรามันจะเกิดกิเลสทีเนี้ย พอเราปลูก สายพันธุ์นี้ พอเรามีแล้วทีนี้มันทำให้อยากมีสายพันธุ์นู้น พอเราเข้าไปศึกษาปุ๊บไปเจอ คืออยากได้หมดน่ะคนเราอ่ะ แต่ถ้าผมแนะนำนะ แรกแรกปลูกเนี้ย ผมแนะนำให้เป็น สุพรรณบุรี50นะ เพราะ ทั้งสีทั้ง รสชาติเนี่ยผมว่ามันก็ยังยืนหนึ่งอยู่ในท้องตลาดนะ และ <coughs> ผลผลิตมันก็ให้สูงด้วยเพราะสุพรรณบุรีนี่มันจะแตกกอดีนะ จุดอ่อนของมันก็มีฮะแต่จุดอ่อนมันก็หนึ่งเรื่องรากอาจจะสู้พวกเหลืองเกษตรศาสตร์แบบนี้ไม่ได้อาจจะมีล้มมีโอนมีเอ็นบ้าง ก็ แต่ผมว่ามันก็ยังเป็นเรื่องเล็กน้อยนะพวกนั้นเราแก้ไขได้ป้องกันได้ ผมไปเจอแปลงหนึ่งก็รู้สึกสงสารเขาว่าไปซื้อเขานะฮะ ไปซื้อเขาเขาก็ปลูกเยอะเหมือนกัน คั้นออกมาน้ำดำ เขาควันทิ้งหมดเลยโทรไปอีกที โทรไปคุยเขาว่า เขาบอกควันทิ้งหมดแล้วน้ำดำแต่ผมไม่ได้เป็นคนบอกเขานะน้ำดำมีเจ้าอื่นนะบอกทีนี้เขาฟันทิ้งปลูกใหม่หมด ก็นั่นแหละแนะนำเพื่อนที่ว่าจะเริ่มปลูกนะ ให้เลือก แนะนำสายพันธุ์ไปเลย สุพรรณบุรี50อะ มันจะเพื่อนผลผลิตดีแล้วก็ ขายได้ชัวร์ เพราะพ่อค้าแม่ค้าก็ จะชอบสายพันธุ์นี้มาก คั้นแล้วสบายใจขายสบายใจทั้งรสชาติทั้งสี สีสวย น้ำอร่อยหอม ถึงอย่างนู้นอย่างนี้ก็ การขายอ้อยเนี่ย ผมก็ยังให้ความสำคัญของสีของน้ำมากกว่า รสชาตินะฮะ ผมว่าเรื่องสีนี่สำคัญ ถ้าสีไม่ผ่านสีไม่นิ่งเนี่ยน้ำไม่นิ่งเนี่ย จบ จบเลย และแนะนำนะถ้าว่า คนส่วนใหญ่จะมองอ้อยในแง่ร้ายนะเมื่อก่อนนะเช่นผมก็ด้วย จะมองอ้อย เพราะว่าข่าวทีวีมันออกมาปลูกอ้อยแล้วขาดทุนราคาไม่ดี อันนั้นเป็นอ้อยโรงงานนะฮะ เป็นอ้อยโรงงานนะที่ว่า ทำให้คน รู้สึก ไม่ค่อยสนใจอ้อยนะฮะข่าวออกมาราคาตกต่ำเผาอ้อยทิ้งบ้างอะไรนู่นนี่นั้นนะแต่ไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำนะ ผมแนะนำนะ ถ้าใครไม่รู้จะปลูกอะไร หรือเคยปลูกสิ่งอื่น อย่างอื่นมาแล้วแล้วก็ไม่ได้ผลนะ ผมให้ปลูก แนะนำให้ปลูกอ้อยนะ พอปลูกไประยะหนึ่งคุณจะ รู้สึก หลงไหล ในตัวเขานะเพราะอ้อยอย่างที่บอกมันมีหลายสายพันธุ์ผมเองตอนนี้สนใจหลายสายพันธุ์มาก แต่ก็ทุ่มเทให้สุพรรณ50ก่อนนะฮะที่ผมอยากได้มี 95127 มี ยักษ์เขียวยักษ์ไต้หวัน แล้วก็มี ไอของ เวียดนามอะไร เมียหลงเฟยอะไรเนี้ย แล้วก็มีพันนางนวล นางนวลนี่ที่ผมสนใจนี่เห็นว่าไอ้ชานอ้อยมันเวลาบดมันจะป่นเลยบดได้ครั้งเดียวฮะ แล้วก็น้ำนี่จะมี ที่ผมไปศึกษามานะแต่ผมก็ยังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองที่เห็นว่าน้ำมันจะนุ่มสีนี่สวย และจุดเด่นของเขาคือ ทนแล้ง ทนน้ำมันคือมีการเจริญเติบโตที่ดีนะฮะ ก็อยากจะได้ แล้วอีกพันหนึ่งอาเค นี่มันเป็นอ้อยที่มันอยู่ตรงกลางนะมันอยู่ระหว่างโรงงานกับไปคั้นน้ำที่มันเอามาคั้นน้ำได้เพราะน้ำเขาไม่เปลี่ยนสีน้ำเขานิ่งนะ มีความหวานที่สูง ไอ้เรื่องความหวานสูงต่ำนี่ไม่ต้องกลัว เพราะเราก็ต้องขายแบบใส่น้ำแข็งอะไรพวกนี้ยิ่งหวานผมว่ายิ่งดีอยู่แล้วพอใส่น้ำแข็งมันก็จะ อ่อนลงมาใช่ไหมฮะ แล้วก็มีพันธุ์ไหนอีกอ่ะที่ แดงมาเล มีหลายตัวผมก็อยากก็สนใจหมดนะที่ว่า สนเฉพาะ ที่น้ำนิ่งนะไอตัว น้ำไม่นิ่งนี่ผมจะไม่พูดถึงนะ แล้วก็อ้อยเคี้ยวอ้อยอะไรไหมผมไม่สนผมสนเฉพาะไอ้คั้นน้ำ และตัวไอ้เนี่ยตัวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้เป็นอ้อยที่พี่ปลูกไว้นานมากแล้ว10 ปีได้ไม่ต่ำกว่า10 ปี ผมก็ยังไม่ แน่ใจว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะนี่ผม ไป ดึงมาต้นหนึ่งแล้วก็มันติดรากแล้วก็มาขวางไว้ มันอยู่หน้าบ้านนะฮะ ก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจอะไรมันแต่มันก็ยังมีมันก็ยังอยู่ได้นะ เงามันอยู่ตรงหน้าบ้านน่ะ รุ่นนี้หมดไปเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ขึ้นมา สักพักมันก็ หายไปอีกสักพักมันก็โผล่ขึ้นมา เนี่ยเป็น10 ปีผมเห็นว่ามันสวยดี ลำป้องมันจะยาวเห็นไหมฮะ มันก็จะดูผอมๆหน่อยไอ้ต้นนี้เพราะว่า ไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำอะไรมันก็อยู่ตามธรรมชาติ แล้วมันอยู่ท่ามกลาง ไม้อื่นนะมีทั้งไม้ยืนต้นไม้เลื้อย มันก็อยู่กับเขามาได้ แนะนำนะถ้าจะปลูกขอให้เป็นสุพรรณ50นะ จะได้ไม่ผิดหวังจะได้ไม่ต้องควันทิ้งนะ สายน้ำผึ้งก็ดีฮะสายน้ำผึ้งแต่ว่าสายน้ำผึ้งมันต้องคุณต้องมีความรู้ก่อนนะสายน้ำผึ้งนี้มันจะมีอยู่2ตัวนะ อีกตัวหนึ่งมันจะน้ำมันจะคล้ำอ่ะน้ำมันจะไม่นิ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้ดีสังเกตที่ใบนะสายน้ำผึ้งนี่ ให้ดู ใบที่ว่ามัน เรียวๆเล็กๆถ้าว่าใบใหญ่ๆกว้างๆงั้นอันนั้นเป็นตัวคล้ำนะ ไอตัวที่ว่าน้ำนิ่งนี่ใบมันจะ เรียวๆเล็กๆนะฮะ ถ้าใบ หนาๆกว้างๆอันนั้นตัวค้ำนะ สายน้ำผึ้งนี่ก็แตกกอดีจุดเด่นของสายน้ำผึ้งนี่ แตกกอดีเลี้ยงง่าย ทนแล้งทนน้ำนะฮะ เจริญเติบโตได้ดี น้ำมีความอร่อย อร่อยมากๆเลยสายน้ำผึ้งอ่ะ น้ำอร่อยมาก ถ้าคุณได้ของแท้มาก็ปลูกได้เลยฮะ ถ้าสายน้ำผึ้งตัวแท้ถ้าว่าจะสั่งซื้อท่อนพันธุ์นะ ก็เลือกดูที่ไว้ใจได้หน่อยนะเพราะว่า หากคุณ ได้ของ ได้ตัวน้ำค้ำมามันจะทำให้เสียเวลานะฮะ เนี่ยพลังแห่ง ความสม่ำเสมอนะ ความสม่ำเสมอทีละเล็กทีละน้อยมันทรงอานุภาพนะเมื่อเวลาผ่านไปมากพอ นี่แปลงอ้อยที่เราไม่มีต้นทุนนะฮะ ไม่มีทั้งค่าปุ๋ยเนี่ยเป็นการปลูกที่ ไม่ได้รองก้นหลุมไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรฮะมีอย่างเดียวรดน้ำฮะ ท่อนพันธุ์ก็ เราเก็บ ช่วงปลายยอด จากไอ้อ้อยที่เราไปซื้อเข้ามานะ แล้วก็เก็บส่วนปลายแล้วก็เอามาปลูก ท่อนพันธุ์ก็แต่เพื่อนๆที่ไม่มี ท่อนพันธุ์แต่อยากปลูก ก็หาซื้อดูฮะ ก็หาซื้อดูของผมก็ได้เพาะไว้จำหน่ายด้วยนะฮะ เพาะไว้จำหน่ายด้วยผมเพาะไว้จำหน่ายถุงละ20 บาท ไม่แพงนะ เพราะผมว่า คุณลงทุนในอ้อย20 บาทเนี่ย มูลค่าของมันเมื่อเวลาผ่านไปเงี้ย มูลค่าเพิ่ม แน่ หลายเท่าตัวถ้าคุณเอาเงิน20 บาทไปฝากธนาคารนะ มันก็ยังตั้งอยู่20 บาทนะหรือไม่ก็จะลดน้อยลงมูลค่ามันก็น้อยลงเพราะว่าเงินเฟ้อมัน ขึ้นสูงมากเลยนะแต่ว่าถ้าคุณปลูกอ้อย20 บาทเนี่ยเหมือนกรณีเอาสมมติ20 บาท อันนี้คุณกำไรเท่าไหร่นี่ กี่ต้น คุณดูถ้ามันเวลาผ่านไปปุ๊บเนี้ยกอเดียวเนี้ย1 ปีเอา1 ปีนะฮะ20 บาท1 ปีมูลค่าเพิ่มมากี่เท่าตัว นับลำเลยฮะ ยิ่งอ้อยตอนนี้กิโลละ8 บาท9 บาทเงี้ย ต้นเดียวก็คืนทุนแล้วใช่ไหมกำไรอีก30 ต้น แล้วอ้อยนี้มันไม่ใช่ว่ามัน ตัดครั้งเดียวนะฮะ ไอ้กอที่เขาดูแลกันดีๆเนี่ยเขาแต่งเขาเอาใจใส่ ใส่ปุ๋ยรดน้ำเนี่ยเขาอยู่ได้ 3-4 ปีนะฮะ ถ้าเพื่อนคนไหน เอาเปรียบเทียบอย่างนี้นะอ้อยกับกล้วยอย่างเงี้ย กล้วยก็อยู่ได้นานนะ แต่ผมแนะนำให้แต่กล้วยปีหนึ่งมันออกต้นหนึ่งมันออก หวีหนึ่ง กล้วยนี่ก็แทบไม่ต้องดูแลเหมือนกันนะอ้อยก็ เนี่ยผม อ้อยนี้อ่ะอ้อยนี่เรา ถ้าเรามีหลายกอเงี้ยตัดได้ทุกวันนะฮะ อ้อยนี่ไม่เห็นว่ามันจะโตไม่เท่ากัน กอหนึ่งเรา อาจจะตัดได้สัก2 ลำ ใช่ไหมฮะลำสองลำ ตัดหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ขายได้ทั้งปี ราคาดีมาก ยิ่งคั้นน้ำเองด้วยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ แนะนำนะ แนะนำให้ปลูกอ้อยนะฮะ คิดอะไรไม่ออกก็ปลูกอ้อยไว้ก่อนนะฮะ ครับวันนี้ก็ พูดคุยกัน แค่นี้นะฮะก็ มีสาระบ้างไร้สาระบ้างก็ อย่าได้ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยนะครับผม อะไรที่ มีสาระก็ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ คาดหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะแต่อันไหนไร้สาระก็เพื่อนๆก็คิดว่า ฟังเล่นๆ แสงแดดก็เริ่มมาอ่อนๆยามเช้านะฮะในแปลงอ้อย แปลงอ้อย ต้นทุน แปลงอ้อยที่ไม่ได้ลงทุนนะไม่มีต้นทุนนะ ลงแรงวันละนิดหน่อย ลงแรงวันละนิดหน่อยเวลาผ่านไป ความสม่ำเสมอนี่มันจะทรงพลังมากนะ มันเป็นพลังที่ทวีคูณนะ ลองนึกดูถ้าว่าเรา ทำแบบนี้1 ปีผ่านไปนี่คุณจะมีอ้อยเท่าไหร่อ่ะเดือนหนึ่งเอาสมมุติว่า คุณปลูกวันละ1 ต้นเดือนหนึ่งคุณก็จะได้30 กอใช่ไหมฮะจะเป็น30 กอแบบนี้10 เดือนก็ กี่กอฮะ10 เดือนก็300ใช่ไหมฮะ ปีหนึ่งคุณก็ได้360 กอนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ ถ้าคุณทำไป ทีละเล็กทีละน้อยนะมันก็จะได้เยอะนะ ของผมตอนนี้ ผม ก็ประมาณ180 กว่ากอแล้ว ถ้าว่าคั้นเองนี้น่าจะพอแล้วปีหน้า แต่ก็ยังจะปลูกเรื่อยๆนะปลูกเรื่อยๆปลูกวันละกอวันละกอ ก็ดูว่าตรงไหนมันจะ เติบโตได้ขุดแล้วก็ปลูกเลย ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปพิธีรีตองนะฮะเอาแบบให้มันง่ายที่สุด ไม่ต้องไปหาปุ๋ยมารองก้นหลุมไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรเยอะ เพาะอ้อยไว้ในถุงดำแล้วหิ้วมาเลยแล้วก็ยกมา แล้วก็ขุดแล้วก็ปลูกเลย ค่อยแต่งเอาทีหลัง ปลูกทิ้งไว้ก่อน ต้นไม้มันต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต ถ้าคุณมัวแต่ต้องรองก้นหลุมต้องเตรียมดินไม่ได้ปลูกฮะ อาจทำแบบนั้นคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะฮะ แต่ถ้าคุณให้เวลามันเช้าละสัก ครึ่งชั่วโมงอะแปลงอ้อยครึ่งชั่วโมงพอ จะได้ไม่เหนื่อยเยอะ โอเคพูดคุยกันแค่นี้นะขอบคุณครับผม